นี่แมงขนูนทุกคน อันนี้ของอีแม่เพิ่นไปเยือง มื้อหนึ่งน่ะไปผู้เดียว มื้อที่สองน่ะไปสองคน กับสวรรค์แต่ของสวรรค์บ่ได้โฮมนำเพิ่นสรุปมีแต่ของเราผู้เดียวอยู่นี่เนาะ ผู้ เพิ่นก็สิมานับแมงขนูนขายบัดทีนี้ ว้า
งามเด้จักร้อย
มันไข่ละเด้อเนาะแมงจีนูนนี่นะ
บ่ได้ฮอดสามร้อยเลยนะ
ฮะปาดโถ เพิ่นสินับขาย อยู่พี่นะเขาเจ้าขายตอนช่วงที่มันยังอ่อนนะร้อยต่อเจ็ดสิบบาท บางคนก็ร้อยต่อแปดสิบบาท
สี่
ก็คือร้อยโตต่อเงิน
หก
เจ็ดแปดสิบบาทเนาะ
แปด
และช่วงมันไข่เนี่ยร้อยต่อแปดสิบร้อยต่อเจ็ดสิบ
สิบ สิบสอง สิบสี่
มันไข่แล้วมันกินแซ่บเด้
สิบหก สิบแปด เก้า สิบสอง
เดี๋ยวรอลุ้นว่าสิได้จักโต
สิบสี่
นับแมงจีนูนขาย
สิบหก พวกในไข่มันจนท้องขาวจุดพูน
นี่
สิบแปด
นี่ คันมันบ่มีไข่นะท้องมันสิเป็นแบบดำๆเนาะแม่เนาะ
สามสิบ สามสิบสองสี่สิบ
นี่มันมีไข่
สี่สิบสอง
อันนี้มันมีตัวแม่ตัวผู้อยู่
สี่สิบสี่ สี่สิบหก
มีแต่ตัวแม่บ่จักโอ้ยเล็บ
สี่สิบแปด ห้าสิบมันได้ห้าสิบโตนะ
นี่ห้าสิบโต
ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่
มีแต่โตไข่ไข่
ห้าสิบหก
ซื้อไปทอดกินเล่นๆแน่ทุกคน
ห้า สิบแปด หกสิบ หกสิบสอง
อ้าโถ
หกสิบสี่หกสิบหก หกสิบแปด เจ็ดสิบ เจ็ด เจ็ดสิบแปด แปดสิบ แปดสิบสองแปดสิบสี่ แปดสิบหก แปดสิบแปด เก้าสิบ เก้าสิบสอง เก้าสิบสี่ เก้าสิบหกเก้าสิบแปด ร้อยจ้าให้ได้ร้อยหนึ่ง
ร้อยโตได้เงินอยู่ แปดสิบบาท
มันไข่เลย
อุ้ยมันเป็นไก่อีกแล้วนี่
มันขึ้นหน้าบริเยงหลาย
ปาดนี่พอซื้อได้ซุมเจ้า
คือร้อยหนึ่ง
หานะกว่าสิได้เด้อค่ะเดี๋ยวจั่งสินับของเราเด้อว่าเราได้จักโต
สอง สี่หก แปดสิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปดสามสิบสอง สิบสี่สิบหก สิบแปดสามสิบสามสิบสองสามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสองสี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปด ห้าสิบ ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ ห้าสิบหก ห้าสิบแปด หกสิบ หกสิบสอง หกสิบสี่ หกสิบหก หกสิบแปด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบแปด แปดสิบ แปดสิบสอง
ถ้าให้เรานับแล้วก่อนจั่งเว้า อย่าเราหลง
แปดสิบสี่ แปดสิบหก แปดสิบแปด เก้าสิบ เก้าสิบสอง เก้าสิบสี่ เก้าสิบหก เก้าสิบแปด ร้อย เฮ้า สองร้อยตัว
ป๊าดโถ สองร้อยตัว
สอง สี่ หก แปด สิบ สอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด สาว สาวสอง สาวสี่ สาวหก สาวแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปด ห้าสิบ ห้าสิบสอง
มันยังหลายบ่
ห้าสิบสี่ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดโต
ได้สองร้อยห้าสิบเจ็ดตัวของเพิ่นน่ะ
ป้าดโตงามเด้มึงแน่นะ
ป๊าด
ถ้ากลางคืนนี่ชวนบ่ได้เล่นบินได้สิมาปลาได้นี่นะ
สองร้อยห้าสิบหกตัวเต็มกะซามทุกคนพอซื้อกินอยู่ในถ้าแบบ เท่าใดวะแม่ คันแม่นคิดไล่เป็นเงินน่ะ
เห็นว่าเขาจะซื้อไปกรุงเทพชาตินี่นะ
คันเป็นเงินสามร้อยบาทได้นี่ป๊าด
บ่มีคนขายมันขนุนเลยชาติเขาอยากได้ไปกรุงเทพนี่
งามแรงทุกคนไปเยื้องน่ะมันคักอยู่เนาะ
ถ้าแม่นมาขายเช้านี้นี่ก็
ไปขุดน่ะ คันอันมันก็ขุดม่วนอยู่แต่ว่าเยื้องมันก็สิเอาง่ายกว่าเดะ
มันเชียมถึกแล้วมันจากอันนั้นนะมาไปคุย
เสียม เสียมอยากสับส่วนหลายน่ะ
อันนี้เฮาเยื่องแล้วเฮาซับเอา
อื้อ แมงขนุน
อันนี้มันนานตาย
เดี๋ยวซอนสิทอดกินเว้ามาแล้วปีนี้บ่ทันได้กินแบบอิ่มอิ่มคักคัก แต่กี้น่ะมันบ่ไข่แล้วก็เลยบ่ไปหา
จักมื้อไปเยื่องกะขายเนาะฝนบ่ตก
อันนี้ของเรา เราบ่ขายเราสิกิน เดี๋ยวท่าเบิ่งให้อีแม่นับให้เบิ่งได้จักโต ของซอนเยืองเมื่อคืนนี้คนเดียว <laughs> ก้มปากเจ้าของอยู่บ่นี่
โอ้กินบ่เบิดพุ่นแล้วนี่
เราจะทอดใส่ใบมะกรูด ได้ทั้งตัวน้อยได้ทั้งตัวใหญ่ ของอยากถ่ายคลิปแน่เฮ้ยเนาะ
อื้อคันแม่นเขาบ่เหี่ยก่อนเราเราสิได้หลาย
นี่
โอ้ย ไปดึงอันนี้เข้าน่ะจนวี่
เขาบ่ได้ดึงกะ เบิ่งอันนี้ของซ้อนผู้เดียวสิได้จักโตเดี๋ยวนี้นะ กุมปากเจ้าของอยู่ติ ตอนถ่ายก็เก็บเอาเก็บเอายังมีบางโตที่แบบเราบ่ค่อยได้ถ่าย
สอง สี่ หก
<laughs>
แปด สิบ สอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด
คันยามกลางคืนน่ะมันบินเบิดยามกลางวันมันบ่บิน
สาว สาวสอง สาวสี่ สาวหก
<laughs>
สาวแปด สามสิบ สามสิบสอง
โอ้
สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ
ดีได้อยู่เลย
สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปด
ปาดโธ่
ห้าสิบ ห้าสิบสามโต
อืม
เออ
ได้ห้าสิบสามตัวพู้นเด้อพู้
เฮ้อ พูดเดินอันนี้ก็ห้าสิบสามโต
ยั่วยั่วอยู่อันนี้สะออดอันนี้สิขายพี่น้องอีแม่เพิ่นสิเอาถุงแยงมาใส่
ใส่ถุงยางจ้ะแยงอยู่ตารางนี่
ถุงแยงจะไปใส่เอาใส่โลดถุงยางก็ได้สิใส่ตู้เย็นเนาะ
เอาใส่ถุงยางแหละ เพราะว่าเขาจะเอาแล้ว
อันนี้นับขายเด้ออันนี้มีคนจ่องแล้วจ้านี่
ก็จะไปแย่งกับคักบ่มีจักบาท
สองร้อยห้าสิบหกตัว
นี่เขาดอนเขาเขียว
งามเฮงสะอ่อนโอ้ยสวยอีเสียอยู่
บ่เฮาไปแย่แล้วมันหันนี่เฮาบ่ได้จับมันคันขุดแล้วมันถูกเสียมแล้วมัน
ไปขุดนะส่วนหลายก็อยากซับหั้นแหละแมงขนูนก็มีขนุนน้อยขนุนใหญ่เนาะ
มันถือหากไม้
ใส่ถุงส่งขายเรียบร้อยป๊าดค่ะ
ไปเห็นก็สะออนในท้องขาวๆแล้วมันไข่นะ
คันมันทันได้ไข่นะท้องมันดำๆนี่เบิดนี้สามร้อยบาท
สองร้อย
แมงขนุนน้อยของอีแม่เพิ่นแยกไว้เมื่อคืนเราได้แมงขนุนน้อยหลายเนาะแมงขนุนน่ะเบิ่งมันก็มีตัวน้อยแล้วก็ตัวใหญ่ตัวน้อยตัวใหญ่
เก็บหมูเชียงดี
แล้วก็มีสีม่นแล้วก็มีสีดำเนาะ
ปลา
แล้วก็มีสีแดงแมงขนุนอาจจะมีสามสีม่นดำแดง
งามหลาย
แมงจีนูน
กินต่างหาก
แล้วเพิ่นก็สิเลือกตัวน้อยไว้เนาะตัวใหญ่เดี๋ยวเราสิทอด
ไปทอดมันสิไหมก่อน
เราก็จะปิดปีกทอดแมงขนุนใส่ใบมะกรูด
โอ้ยคืออยากสอนได้เห็นดอกหัวสอนแมงเหนียวแมงเหนียวไทนานะ
ลองไปสอนบ่ซะเพิ่นน่ะไปนาให้ใหญ่เจ้าของไปแล้วอยากเอากบมาเลี้ยงมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดลูกฮวกอยู่ให้นาเจ้าของเพิ่นอยากลงสอน
สอนบ่ได้ดอกน้ำลายเด้
หลายก็สอนเบิ่ง
เอ้า มันบินไปนำเลยเด้
มันไปหลายโตแล้วนะจั่งใดดีนี่ร้านจะมาเปิดไหมเนี่ย
เมื่อเปิดแล้วนะขายโลดคนชาวโตกนะฮะละขายนี่นะ
นี่อุ้ยแกกะปกทำเบิ่งข้างหลังนี่คือดวง <laughs>
มีสัตว์กูก็ไปซื้อเอา
นี่นะคะเราก็จะมาปิดปีกแมงจีนูนเป็ดไก่กับห้องกระตากระตากอยู่นี่นะอีเมลขึ้นมาไกลเสียนะก็ ของขายนี่แหละ จักสิหาอิหยังแต่ละมื้อหาหยังได้ก็อยากขาย เพิ่นฮอดบ่กินให้อันนี้ของซอนนะซอนสิกินเองซอนบ่ขาย
โอ้ยอยากก็ไปหากินใหม่คันวันตลาดน่ะขายโลด บ่แม่นวันตลาดไปเยื้องมาแล้วก็กินสิเฮ็ดหยัง ส่ำกิน
มันสิเบิดแล้วนะมันก็บ่ได้มีตลอดดอก เขาเจ้าเยืองขายหลายพี่น้องทั้งกลางวันน่ะขุดแม่น
แม่นสิมีแต่เรา
เราน่ะหั้นก็สิเยืองแต่ว่าคนอื่นน่ะเขาเยืองทุกมื้อเขาหาขาย
เขาน่ะเยื้องเลย
ทั้งขุดทั้งเยืองเนาะ
ผู้ไปขุดหน้าดงผู้บ่เขาบ่ขุด
มันเบิดแล้วเดะบ่เห็นขุยมัน
ฮึฝนตกแล้วมันขึ้นมันฝนตกดู มันออกน้ำท่วมรูมันหั้นเดะ
ชวนเอื้อยแสงพู้นมาเยือง
เราก็อดใหม่บ่ว่าแล้วย้านผีเดะไกลคนปานน่ะ
ผีหลอกบ่
อือ
เมื่อจากรถไถหนึ่งก็บ่เป็นตาย้านดอกไปบลึมบลึม <laughs> หามันผีหลอกติแม่อยู่พู้นน่ะ
คือเอ้าบักตูนไปเยื้องกระป๋อมเด้นางโอนสิชาหัวเพิ่นบ่มี
เอ้า
นั่งในเครือหั้นเด้โอน หัวเพิ่นบ่มีเห็นแต่โต
ตัวอยู่ในอุ้มจะลองของหยังน่ะ
นั่งโอนเครือหั้นเด้ เขามาเยื้องกระป๋อมเขาก็ว่ามีแต่ผู้ชายบ่ย้าน ยังให้เห็นเฉย
เกิดมาบ่เคยเห็นผีแต่มันความรู้สึกว่า มันบ่เห็นเป็นโตแต่มันสัมผัสได้ตอนหว่างไปหาเห็ดผึ้งนะว่าผีหลอกตอนนั้นน่ะทุกคนเอ้ย แต่บ่เคยเห็นแบบเขาเจ้าเล่าแบบว่าเป็นโตนั่นนี่จักเทื่อ โอเคจ้า เดี๋ยวโปรดติดตามว่าซุมเราสิได้ไปสอนบ่เนาะ คลิปนี้ก็ลาก่อนเด้อทุกคนไปแล้วสบายดี มื้อหน้าสิพาไปเยืองใหม่เด้อซอนน่ะ
สบายดีจ้า
โหลดคลิปนะกว่าสิแล้วนะสิบเอ็ดโมงสิบกว่านาทียังบ่แล้วเฮ้ย ห้าทุ่มกว่านะแหม ข้อยก็ว่าสิลงตอนห้าทุ่มบ่แล้วแล้วรู้เมื่อมาอีกทีหนึ่งก็คือแจ้งจังปังข้อยหลับปาโทรศัพท์ <laughs> ก็เลยมาลงตอนเช้า โอ้ย